ทาน หมูหันนะครับ
อาจจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
Evergreen อ่าโรงแรม Evergreen นะฮะหมูหันแบบอันนี้แบบไม่ใช่แบบฮ่องแบบแบบฮ่องกงนะครับแบบไทยๆนะฮะก็
ค่ะ
เราใช้หนังหมูอารมณ์แบบเป็ดปักกิ่งเลย วางนะครับเครื่องเคียง ก็ตามด้วยคล้ายๆเขาคล้ายๆแผ่นอะไรนะ
เป็น
คล้ายๆแบบหมั่นโถ
หมั่นโถ
อารมณ์หมั่นโถ อ่านี่นะคะอ่ะ หมั่นโถต้องราดน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มเดียวกับเป็ดปักกิ่งป่ะคะ
ไม่เหมือนค่ะอันนี้เป็นซีอิ๊วซีอิ๊วหวาน
ไม่เหมือนนะครับ เป็นซีอิ๊วหวานอ่ะแล้วทานยังไงใส่ปากเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
โอเค
ทานทั้งคำใช่ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะลูกค้าจะแบ่งหมั่นโถครึ่งก็ได้ค่ะ
อาจารย์ถ้าทานแบบเกาหลีก็จะใส่ใส่ไปทั้งหมด
ใส่หมดนะ
เพื่อให้รสชาติอยู่ทั้งหมดของโรงแรม Evergreen นะครับลองชิม หมูหันจากที่เคยรีวิวหงเปาไป แต่นี่เป็น Evergreen นะครับ ในฐานะที่ ผมชอบไปรีวิวอาหารจีนนะครับกับเพื่อน ยกให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ นะครับอาหารจีนโรงแรม Evergreen ตรงสาทรนะอ่ะเดี๋ยวชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมทั้งคำผมจะทานแบบ สไตล์แบบเกาหลีนะฮะ สไตล์แบบเกาหลี คือใส่หมดเลย เพื่อให้รสชาติทุกอย่างออกมา ในปากของเรา อือหือ กรอบมาก มีความเปรี้ยวของผักดองเข้ามา แล้วก็มี อร่อย นุ่มได้ความจืดของหมั่นโถเข้าไป เยี่ยมครับ อาหารก็จะมาใกล้ๆ
ฮะ คล้ายๆอย่างนี้แหละ ทำไมอ่ะชอบหมูกรอบมากกว่า
พาแฟนรายการมาดู ขนมหูผักกาดนะครับของแรม Evergreen นะฮะ นี่คือความอร่อยอย่างแท้จริงนะฮะ
อย่างนี้ก็ได้ติ๊กเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในละมุน
จริงเลย
กลมกล่อม ถ้าใครชอบแบบ เขาเรียกอะไร น้ำพริกเซี่ยงไฮ้ มันจะไม่เหมือนขนมหัวผักกาดห้าสิบบาท ที่มีผัดไข่ลงไปนะฮะอันนี้ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ นี่คือความเก่งของเชฟไทย ที่ทำอาหารจีน ให้มาโรงแรมเอเวอร์กรีนต้องสั่งฮะ อ่าเพื่อนๆฮะ เมื่อกี้ที่เราเห็นหมูหัน แบบไทยนะฮะตอนนี้เรา เขาไปทำเป็น หมูกระเทียมพริกไทยนะฮะตัวเมื่อกี้ นี่ฮะเรามาชิมซะหน่อย ร้อนๆเลยนะครับร้อนๆมา ร้อนๆทุกอย่างต้องร้อนหมดนี่ฮะหมูกระเทียมพริกไทยดูนะฮะประณีตมาก ใส่จานมา
หลายอาทิตย์แล้ว
ความเป็นหมูกระเทียมพริกไทยแถวนี้นี่จะ หอมกระเทียมออกมาเลยนะฮะ กรุบกรุบ คิดถึงไวน์คิดถึงเบียร์ แต่ทานไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเกามาก ยกไปเย็นแล้วกัน อืม ด้วยความที่เป็นลูกหมูด้วย ก็ทำให้ทุกอย่างอ่อนหมด ขอให้ชีวิตลูกหมูจงไปสู่สุคติ
อาเมน
นี่เป็ดปักกิ่งนะฮะเป็ดปักกิ่งก็ ทำเนื้อเป็ดเราไปทำเนื้อเป็ดพริกพริกไทยดำแล้วก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็จะ เขาจะชาร์จสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนื้อเป็ดพริกไทยดำมาน่าทานเลยนะฮะ เนื้อเป็ดพริกไทยดำ
รสชาติเดียวกับที่นู่นเลย เป็ดปักกิ่งนี่นะ
อืม
เดี๋ยวที่เพื่อนไปกินที่ไหนนะ
หงเป่าอ่ะ หงเป่าเออหรือว่าเซนทรา
มาถึงอีกเมนูหนึ่งครับก็คือ เป็ดปักกิ่งที่ว่าเอาไปทำได้สองอย่างอย่างที่สอง ต้องชาร์จสองร้อยห้าสิบบาทเราไปทำเป็นเมี่ยงเป็ดนะครับ เมี่ยงเป็ดก็จะมีผักกาดมานะครับอารมณ์ผักกาดแก้วนะครับแล้วเราก็จะต้องตัก ตักเมี่ยงเป็ดเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ จะทานแบบอารมณ์แบบเกาหลีนะครับก็คือ ใส่ไปทั้งปากเลย เพื่ออะไรเพื่อให้เรียกรสชาติทั้งหมดออกมา อยู่ด้วยกันนะครับ โอ้โหโอ้โห อืม ได้ความหอมของเป็ดกับเครื่องเทศ ความนุ่มของผัก ก็เป็นอาหารแบบเบาๆนะฮะ อร่อยมากๆครับ อันนี้มาดูนี่ครับเพื่อนๆฮะ มาแนวซุปหน่อยนะครับ อันนี้เป็นซุปกระเพาะปลานะครับ มีกระเพาะปลาแห้งๆสองชิ้นนะครับ แล้วก็ เห็ดหอม ซุปนี้จะให้พลังงานดีมาก สดชื่น ร้อนดั่งนรก สดชื่นจริงๆครับ สดชื่นจริงๆนะครับ เบาๆ กระเพาะปลาก็เป็นชิ้นใหญ่หน่อย ผมว่าถ้วยนี้ต้องมีสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทกลมๆ แต่ว่า พอดีมี เพื่อนๆชวนมาทานอาหารด้วยฮะ มาในฐานะเกสนะครับ ไม่ใช่โฮสต์ อืม นุ่มนวลก็จะอิ่มพอดี อิ่มพอดีตบท้ายครับ เห็ดหอม สดชื่นฮะ เวลาเมาค้างๆเนี่ยปึ๊บ จะไล่ความมึนงง มาให้พลังงานอย่างดีจากอาหารที่เป็นสตรีมในลักษณะตุ๋นเนี่ยครับ ช่วยให้ความสดชื่นได้ ครับเพื่อนๆหลังจากทานอิ่มแล้วนะครับ ที่เหลือก็ ห่อกลับบ้านครับ <laughs> ขอบคุณแฟนการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษ สวัสดีครับ